คลองตะเกา
ใช่ค่ะ ซึ่งจัดขึ้นที่บริเวณอ่างเก็บน้ำบ้านหัวฝายหมู่ที่ สิบสอง ของเรานั่นเองค่ะ เรียนเชิญนะนะ
นะครับผมอ่านหมายเลขไหนนะครับหมายเลขนั้นก้าวมาข้างหน้าหนึ่งเก้านะครับนะอีกสองท่านก็จะเป็นรางวัลชมเชยนะครับ
ค่ะ
รางวัล การประกวดนางนพมาศ งานสืบสานประเพณีลอยกระทง ขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองตะเกา ประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าได้แก่
ได้แก่
ผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบสาม
นางสาวนิชนันมีผลนะคะ น้องเอแคลของเรานั่นเองนะคะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบสามนะคะ นางสาวนิชนันมีผลนะคะ ก็จะได้รับนะคะเป็นสายสะพายนะคะ เป็นสายสะพายนะคะ และนี่ก็คือนะคะโฉมหน้านะคะ ผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะ ผู้ที่ได้เป็นนางนพมาศ ตำบลคลองตะเกาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่หมายเลข สิบสาม นางสาวนิชนันมีผลค่ะ
ครับผม
อะไรเนี่ย ยายดีใจจัด
ซึ่งผู้ที่เข้าส่งเข้าประกวดนะคะ ก็เป็นกลุ่มของรุ่งคุณรุ่งทิพย์ เอฟ ซี นะคะ ส่งเข้าประกวดนะคะ วันนี้ส่งน้องถึงฝันนะคะ
ครับผม
ได้เป็นนางนพมาศประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะสำหรับนางสาวนิชนันมีผลค่ะ
นะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับสาวงามนะครับที่ได้รับรางวัลชนะเลิศและรองชนะเลิศนะครับแล้วก็ขวัญใจนะครับนะนะครับได้ถ่ายภาพแล้วก็รางวัลชมเชยนะครับถ่ายภาพ ครับผมรองอันดับสองครับขวัญใจครับ ชมเชยครับฝั่งละคนนะครับ เอ่อขวัญใจครับ
ขวัญใจช่างภาพอ่า ค่ะ และก็ลองชมเชยอีกสองรางวัล
นะครับ
นะคะ
ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญสาวงามถอยหลังนิดนึงครับนะ
ถอยหลังสองเก้าค่ะ ถอยหลังคนละสองเก้าค่ะ